เรื่องสั้นของอาจารย์ด้วยนะครับ หมายถึง โอ้โห ดูหน้าครูครับ บ้าไปแล้ว เกินไปเปล่า ดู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  โอ้ การลงสีแบบที่แบบโคตรคุณภาพนะครับ
Mangalogy Club。
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Mangalogy Club นะครับ รีวิว อี พี สอง วันนี้นะครับผมได้หนังสือรวม สตอรี่สั้นๆของอาจารย์นาโอกิ อุราซาวะนะครับผม แล้วก็สภาพตอนนี้นะครับ ได้มามือหนึ่ง เพิ่งแกะมา สดๆ เรามาดูคุณภาพกันกันก่อนเลยเนาะว่าคุณภาพที่ได้มาเป็นยังไงบ้าง โอเค เริ่มอย่างแรกนะครับ ปก เราเปิดปกก่อน ปกนะครับ คุณภาพดีครับ พิมพ์ชัด คม สวยมากครับ ดูลายเส้นของอาจารย์ก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเนาะ ก็จะมีเขียนตรงนี้นะครับ เขียนว่า คุซามิ นาโอกิ อุราซาวะ Short Story แล้วก็จะมี โอเค มีโลโก้ แล้วก็มีชื่อนะครับ แล้วก็มีเขียนฟอนต์ภาษาอังกฤษ ข้างหลังก็มี World Boy Comic มีตัวละครอยู่ตรงนี้ ปกสีเหลืองครับ สวยครับ แล้วมีสันในกลางมาอย่างนี้ก็เป็นรูปประมาณนี้ครับ รูปเต็ม กลางมาก็เป็นรูปอย่างนี้ครับ ถือว่าสวยครับ ทำดีครับ ต่อไปของที่ได้แถมมาด้วยนะครับ คือนี่ครับ แทแดน โปสการ์ดนะครับ ว้าว ดูจากการพิมพ์ครับ บ่งบอกปีด้วย ตอกปีด้วยนะครับ สองพันสิบห้า โอ้ คมชัดมาก สวยมากครับ นี่คือตัวอาจารย์เองเลยนะครับ ไม่รู้ว่าสื่อถึงอะไรเนาะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ โอเค ถึงตัวไฮไลท์หลักละ ตัวหนังสือ ปกกรีดสวยงาม สันเก็บดีครับผม มีโลโก้ติดตรงนี้ มีข้างหลัง มีข้างหน้าครับ ลายเส้นก็เป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิม ดูคุณภาพการพิมพ์ โอ้โห ดูเส้นตรงนี้ครับ สุดยอด สุดยอด เป็นตรงแก่เนาะ ต่อไปก็ดูข้างใน โอ้โห เป็น เป็นกิมมิกเลยนะเนี่ย ดูดิ เป็นกิมมิกแน่เลย สำหรับอันนี้ผมจะให้ดูแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ การรีวิวครั้งนี้ให้ดูเยอะอาจจะไม่ดีเนาะ เพราะว่ามันหนังสือไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ก็จะมีชื่อเรื่องต่างๆนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็มีคำพูดเล็กๆหน่อยๆเนาะ จามฮัตเชย คือกริยาที่เกิดขึ้นกระทันหัน บ่งชี้ถึงผลงานเรื่องสั้นมากมาย เออมากกว่าจะเป็นเรื่องยาว ไม่ว่าจะสวยสักแค่ไหน หน้าตาล้วนยูยี ดูไม่ได้ ดูไม่ได้ไป ชั่วขณะหนึ่ง เพราะผมก็ไม่เข้าใจนะ ขนาดผมพูดจนผมก็ยังงงๆอยู่ ดูคุณภาพนะครับ หน้าสีนะครับทุกคน ค่าย อย่างค่าย อย่างค่ายแบบค่ายดังๆก็ บาง บาง บางสำนักพิมพ์ก็ไม่ให้หน้าสีมานะครับ เป็น private มันเลยได้คุณภาพที่เอาใจแฟน มังงะหน่อยนะ หรือว่า ดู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  โอ้โห การลงสีแบบที่แบบโคตรคุณภาพนะครับ ส่วนตัวได้อ่านเรียบร้อยแล้วครับ เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดู มีหน้าสีไหม ลองดู นี่ก็เป็นเรื่องใหม่เลย โอ้ นี่ก็เป็น เมื่อกี้ก็เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่น ดูก็รู้ละ นี่นี่นี่ ให้ความเป็นญี่ปุ่น แต่นี้ ตะวันตกละ ตะวันออกดิ เออ ตามสไตล์ของอาจารย์เลยนะครับ ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ครับ เกี่ยวกับปริศนา เกี่ยวกับหักมุมนะครับ นี่ หน้าสีเกือบทุกเรื่องเลยนะครับ แล้วจะมีเรื่อง เรื่อง เรื่องสั้นของอาจารย์ด้วยนะครับ หมายถึง โอ้โห ดูหน้าครูครับ บ้าไปแล้ว เกินไปเปล่า สุดยอดครับ นี่ แล้วก็จะมีบทสัมภาษณ์นิดๆหน่อยๆเนาะ อาจารย์นี่ คนนี้ครับคืออาจารย์ อุราซาวะ อุราซาวะ นาโอกิ เนี่ย มันจะมี character ของอาจารย์ด้วยนะครับ นี่ character อาจารย์ คุณพระ ถือว่าทำดีครับ ส่วนถ้าหากถามว่าหาซื้อที่ไหนก็ ก็ลองหาหาดูใน Facebook นะครับ อาจจะมีคนขายมือสองแล้วนะครับ จบการรีวิวนะครับ ส่วนตัวการให้คะแนนของผมนะครับ หนึ่ง ความสวยงาม ส่วนตัวมองมองการทำคุณภาพดีครับ ส่วนของแถมสวยงามโปสการ์ด แล้วผมจะมีอีกเรื่องนึงนะครับ ไว้เป็น อี พี หน้าเนาะ เป็น private เหมือนกันนะครับ ของอาจารย์ ไว้เป็น อี พี หน้านะครับ เรื่องนี้ ปฐมบทอุราซาวะนะครับ รวมรวมเรื่องสั้นนะครับผม เล่มเดียวจบเนาะ
เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามและกด Subscribe ให้กับ Channel Mangalogy Club ด้วยนะครับ
ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ